พูดเลยฮะลูกนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ฮะเหตุผลที่ผมมีความสุขขนาดนี้ฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้ครับผมเราอยู่ในโหมด MYTEAM แต่ไม่ใช่โหมด MYTEAM ธรรมดาครับมันไม่ใช่ ID ผมวันนี้ครับเราอยู่ในโหมด MYTEAM แต่ดูทีมของเราฮะทุกตัว 99 overall Dark Matter ทุกตัวฮะต้องขอบคุณ ID จากน้อง Alpha ฮะที่ให้เรายืม ID ในวันนี้ฮะวันนี้ทุกคนเราได้สัมผัสการเป็นราชา การเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เราได้ครอบครอง 99 overall ทุกตัวฮะวันนี้ในโหมด MYTEAM เราจะไปดูกันว่าการได้เป็นราชาเนี่ยมันรู้สึกยังไงฮะและนี่คือทีมของเราเราไปดูคร่าวๆกันก่อนครับเพื่อนๆตัวแรกครับ Lamelo Ball ตัวที่2เทซี่แมกเกดี้ตัวที่3เควินดูแลนต์วิกเตอร์ Wembanyama ปีศาจแห่งปี น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดใน line-up เราแล้วหรือเปล่าตอนนี้ แล้วก็เซนเตอร์เบนวาเลนส์ครับที่เหลือ bench ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ มี99อ่ะ มันไม่มีอะไรต้องพูดเยอะอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมหลีกให้ดูนี่ประมาณนี้ไมเคิลจอร์แดนเคอร์รี่อันเตตกุมโปฮะตัวหลักๆที่เหลือก็ 99 เอาอะไรมากฮะแล้ววันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าเราจะโหดแค่ไหนการได้ครอบครอง ID ระดับพระเจ้าขนาดนี้อย่ามัวรอช้าครับเพื่อนๆไปลุยกันเลยครับโหมดแรกที่ผมจะไปลองในวันนี้นะเพื่อนๆคือโหมดที่ชื่อว่า Triple Threat Online ครับเราไปลองดูกันก่อนไปเซิร์ฟก่อนเล่น 3 ตัวฮะเป็น 3v3 ไปดูว่าตัวที่เราเอาไปลงเนี่ย Dark Matter จะโหดสักแค่ไหนฮะผมเอาเป็นทีมนี้แล้วกันคือไม่รู้หรอกว่ามันโหดไหมนะฮะแต่ว่า point guard เอเมนทอมสันคือเห็นน้องเขาเซตไว้เป็นตัวแรกผมว่าน่าจะโหดสุดนะครับแล้วก็วิกเตอร์แล้วก็ยานิสเราไปดูกันว่า
จะโหดสักแค่ไหนกันเชียว
มาฮะคู่แข่งของเราก็ตัวใหญ่หมดเลยอ่ะนี่ฮะมาเลยขึ้นเป็นบัญญามาฮะโอ้โห fake ครับ <laughs> คือแบบผมบอกเลยเล่นออนไลน์ fake แม่งแบบโกงมากแบบได้ทุกตัวจริงๆศักดิ์ศรีเป็นบัญญามาแล้วส่งเข้ากลางยานิสขึ้นนะ คือเราควบคุมเป็นบัญญามาตอนนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่โอ้โหผมแบบก้าวเดียวอะแล้วเข้าไปดังเลย เอาไม่ลงว่ะเฮ้ยไปเฮ้ยเดี๋ยวสไปเดอร์แมนเราให้เป็นบัญญามาเล่นดีกว่าครับอ้าวเราเข้าเลยไงแล้วอย่างนี้เราได้เลยไงเรามีตัวพระเจ้าอยู่ฮะเราขึ้นอุ้ยเกินไปเปล่าโหดสู้กัน2ตัวเนี่ยอ้าวแล้วผมชูดไงอ้าวแล้วผมชูดไงคือเขาไม่กันผมก็ชูดแค่นั้นแหละดิเฮ้ยไม่เอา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 โอ้โหโดนว่ะลูกนี้แล้วทำไมมีเทคโอเวอร์กันทั้งทีมแล้วเพื่อนเอาแล้วเขาโดนผม fake อะเอาโดนครับไม่แล้วผมส่งให้ยานิสเอ้ยโอ้โหเขาต้องถามแต้มโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาฮะโดนลูกนี้โหเสมอแล้วว่าเพื่อนขาดเพื่อนโอ้โหโดน fake โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องพยายาม3แต้มฮะเอามันไม่กันเราอย่างนี้ครับสวยครับโอเคเราได้3แต้มนะโอเคโอเคโอเคสวยครับ steal ได้ไปมันยังมาจบเกม มาดิวะ ผมบอกเลยผมไม่ยอมแพ้เกมแรกเพื่อนๆโอเคไม่ก็คือตามเมื่อกี้เราเล่น 3-3 ใช่ไหมตอนนี้เรามาเล่น 5-5 กันบ้างนะครับ ในโหมด Clutch Time Online นะครับผม คือมันจะเป็นโหมด 5-5 นะครับ 5 นาทีนะ quarter เดียวจบเกมเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลยฮะ ทีมที่ผมเลือกนะครับ ก็คือ Lamelo Ball Tracy McGrady KD Wembanyama แล้วก็ David Robinson เป็นเซนเตอร์นะครับผม เราไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เราเจอทีมแล้ว โอ้โห ทีมเขาตึงนะโอ้ทีมเขาตึงเลยแหละ ผมไม่รู้จะสู้ไหวไหมนะฮะเนี่ยโอ้โห เปิดตัวมาโรบินสันกับเหยาหมิงใครจะได้อะก็ต้องลงต้องเหยาหมิงเปล่าวะ เฮ้ยพยายามแล้วเพื่อนไม่เป็นไรฮะ เอาแล้วส่งเข้าในได้ไหมได้สวยงาม and one Wembanyama and one โอ้ แล้ว โอ้โหเหยาหมิงโอ้โหดีฮะอะไร เราชูดเลยได้ไหมอะเทซี่ เทซี่แม็กกี้ดีฮะกดไปก่อนนะ แล้วนี่ไงเราเข้ามาข้างในแล้วเล่น safe ฮะไปเรื่อยนะ สกรีนครับเราส่งให้เป็นบัญญาหมาเราขึ้นครับสวยลูกนี้เรานำฮะ Key to offense ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเวรกรรม โอ้โหอย่างหมิ่งแม่งโกงเกินว่ะ โอเคสวยครับลูกนี้ได้ไหมโอ้โหแม่งไม่ลงได้ไงอะ แต่เราโดดสวยครับบล็อกสวยมากไป โอเคลูกนี้เราชัวร์ครับให้เสมอให้เสมอ โหนึกว่าจะติวได้ครับ โหเราตึงมาก เฮ้ย โอ้โห คอสไปฮะเป็นบานาน่าเข้าในโอ้ยผมพลาดเลยลูกเนี้ย ลูกนี้3แต้ม อุ้ย ไม่ได้ครับต้อง3แต้มอย่างเดียว
ลูกนี้สามแต้ม
โอ้โหไม่ไงลงอีกโอ้โห โอ้เพื่อนๆผมพลาดเลยแล้วแต่ว่ามันคือมันไม่ชินกับ jump shot จริงๆแหมพลาดไม่เป็นไรฮะเฮ้ยแม่งมันว่ะหมดเนี่ยขออีกรอบขออีกรอบขอแก้ตัวขอตัวอีกรอบขออีกรอบหนึ่งเคยครับทีมมาแล้วเดี๋ยวดูดิทีมเดิมปะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ทีมเดิม point guard มันเป็นทีมเดิมวะเอาจริงแล้วเพื่อนมาเจอผมแน่เริ่มจับได้แล้วไงนี่เอาแล้วผมได้บอลก่อน เขานึกว่าเราจะโอ้โหเดี๋ยว สวย rebound สวยมากเลยมันโอเคขอบคุณมาก โอ้โห ไปฮะส่งกลางเลยลูกเนี้ย ขึ้นได้ไหม and one ปะสวยครับ and one ส่งกลางเข้ากลางแล้วมัน โอ้โห อยู่ ปึ๊บไป Wembanyama เข้าขึ้นโอเคล้างอัดไปฮะเราให้ Wembanyama เลยปะ นี่อ่ะเราเจอ skill point guard ฟึบเข้าไปอ้าวแล้วตัวในว่างครับขึ้นสวยโอเค โอเคครับเราล่อมันได้นะโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ โอเคโอเคมันจะมาสวยมากตอนนี้เราเสมอแล้วฮะ14-14ป่ะ ไกลเกินฮะไม่น่าลง โอเคเพื่อนๆมันถึงเวลาเล่นเกมจริงแล้วครับผม 5v5 4 quarter ครับเล่นจริงๆแล้วมาเรามาดูกันครับว่าเราจะแก้มือในโหมดนี้ได้ไหมฮะคือตอนที่แล้วแม่งแบบโอ้โหพลาดบ่อยเกินนะไม่เป็นไรฮะถึงเวลาแก้มือครับเราไปลุยกันเลยครับกับโหมด 5v5 ครับเราจะทำ record เขาเสียป่าวะเนี่ยโอเคฮะเราเจอทีมแล้วฮะ ทุกคนแม่งทีมตึงหมดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ overall เราสูงมันก็เลยจับมาเจอทีมตึงนะ อ้าวโอเคครับทีมดูไม่โหดเท่าทีมเมื่อกี้นะจากที่ผมดูผมไม่รู้มากนะ
แล้วผมก็ได้มารู้ทีหลังครับว่าผมคิดผิดอย่างแรง
โอ้โห โอ้
And Andre was taking up his golf game.
นี่ครับขึ้นเลยอุ้ยโอ้โห
Cavs in 28.
โอ้โหแล้วโดน อันนี้ไม่น่าลง เฮ้ย rebound หน่อยดิ โอ้โห rebound ไม่ได้เลย
Very dangerous to leave
โอเคครับเข้าในก่อนลูกนี้ ชูตได้ทำทุกอย่างได้หมดเลยเหรอเข้าเลยฮะ
And try to find a way to get on the board.
โห โดนว่ะ
And make sure that the coach makes the proper adjustments as his team.
บ้ามันชูตเลย อย่างนั้น โอ้โห โอ้โหโดนรัวๆเลยเพื่อน บ้าไม่ลงฮะ โอ้ย เอ้ย โอ้โห ลองบ้างฮะ ชูดลงบ้างแล้ว
Putting up
โอ้โหมันจะชูดลงทุกลูกเลยเหรอวะโอ้โหจบเอาคืนมา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
และหลังจากนั้นไม่นานครับผมก็เริ่มหัวร้อน
ไปครับขึ้นอุ้ยไม่ลงอีกเหรอวะมันจะอะไรขนาดนั้นเฮ้ย ผมมันขึ้นไม่ได้เลยโอ้โหแล้วส่งออกมันก็ติดอีก แล้วโดนอีกไง โอ้โหมันจะมา ลงเหอะ ลงสักที
Saw the defense was collapsing inside, so he wisely pulled up from the outside and drilled it.
โอ้โหแล้วผมอยู่ข้าง หลังมันก็คือไม่นับนะ เกมเนี้ยถ้าอยู่ข้างหลังมันจะไม่นับว่ากันนะครับ
แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างบอกผมครับว่าผมยังมีความหวัง
<laughs> เอาสามแต้มเฉย
performance.
Well, when he gets into a groove at the free throw line,
อ่ะ backcourt เฮ้ยทำเป็นเล่นถ้าเขาพลาดเยอะๆนี่
might be 2 weeks, 2 months.
ชนะป่ะเนี่ย
Something
และแล้วความหวังของผมก็จบลงครับหลังจากเขาได้ยิง3 แต้มลูกนี้
ดูดิดูมันชูดดูมัน ลงได้ไงวะเพื่อน
enough to cause him to miss a shot that's in that close.
โอเคครับผมเพื่อนๆผมก็ตัดสินใจออกนะครับคือยากเกินอ่ะมันต้องจำ jump shot แต่ตัวใช่ไหมว่าแต่ละตัวแม่งแบบว่าต้อง time เท่าไหร่ต้องกดนานแค่ไหนใช่ไหมนี่ผมเป็น ID ที่ผมยืมมามันก็เลยงงนะมันก็เลยเล่นยากโอ้สู้ไม่ไหวโหมดนี้ยอมแพ้ฮะแต่ถามว่าทีมโกงไหมทีมโกงแต่คือผมจำ jump shot ไม่ได้มันก็สู้ไม่ได้เราไปเล่นโหมด3-3ปิดคลิปดีกว่าเพื่อนไม่ไหวนะโอเคครับทีมเหยาหมิงทาโคฟอร์วิกเกอร์โอ้โหแม่งทีมโกงอีกแล้ว เออ
คือบอกเลยฮะว่าผมเสียลูกง่ายๆให้เขาเยอะมากเลยฮะเกมเนี้ย
เออ อย่างนี้3แต้มไปดิ เอออะไรอ่ะ อืม เออเอาดิวะ เออขึ้นหน่อยเออ ชุดเลยฮะลูกนี้ลงไหมเรียบร้อยครับได้อยู่ไหวไหม มันดึงตัวออกมาง่ายขนาดเลย โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับขอบคุณ ID จากน้องเอลฟ่าอีกทีนึงนะครับผมแต่คือแบบเล่นไม่ไหวจริงครับไอ้โหมด 55 นี่ยิ่งใหญ่เลยคือมันต้องจำช็อตแต่ละตัวไอ้ทีมที่ผมเจอมันก็ปีศาจพอๆกันอะสรุปเขาเล่นเยอะกว่าเขาก็ชนะผมไม่ไหวใครมี ID เพื่อนๆคนไหนมี ID อยากให้ผมเปิดแพ็คให้ผมเล่นให้อะไรอย่างนี้ก็ส่งเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผม stream นะครับผมวันจันทร์พุธศุกร์แล้วนะเวลา1ทุ่มถึง 2-3 ทุ่มประมาณนี้นะครับก็มาดูกันได้นะครับเป็น stream My Park นะครับผมมาเข้ามาเล่นเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะแล้วก็ตอนนี้ผมมี IG กับ Facebook Page แล้วนะครับผมอย่าลืมไป follow กันนะครับผมจะขึ้นไปตรงหน้าจอนะครับจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ NBA 2K ใหม่ 2K24 นะเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย